มาแล้วนะครับคุณผู้ชมขาหมูบ้านเฮียนะครับนี่ผู้สั่งเป็นชุดเล็กมาสำหรับมาคนเดียวแล้วก็ชอบกินขาหมูมากๆนะครับก็จะเป็นชุดเล็กทั้งไส้พะโล้ชุดหนึ่งแล้วก็คากิขาหนึ่งแล้วก็จะเป็นตัวข้าวขาหมูจานหนึ่งเนี่ยทั้งหมดบนโต๊ะนี้นะครับ135 บาทนะครับถูกมากเลยเดี๋ยวให้ดูตัว ขาหมูเนี่ยดู ส่วนของหนังก่อนนะครับเปื่อยมากเลยอะคุณผู้ชมมีทั้งส่วนของหนังนะครับแล้วก็เนื้อนะครับมาเต็มๆเลยนะครับ40 บาทอันนี้ถ้าอยู่ในกรุงเทพนี่ไม่น่าจะได้นะครับราคานี้นะครับเดี๋ยวขอลองชิมแบบ เปล่าๆก่อนนะฮะ ไม่ต้องอ้าปากยังได้เลยลิ้นแค่แตะๆโอ้เปื่อยมาก นุ่มมากนะครับมันนุ่มแล้วมันหอมเข้าไปถึงข้างในเลยนะฮะโหอร่อยนะครับคุณผู้ชมคือไม่ได้เป็นขาหมูรสชาติหวานๆน่ะมันจะออกหวานเค็มกำลังดีนะครับซดได้เลยมันไม่ได้รสชาติเข้มข้นดุเดือดขนาดนั้นนะฮะคือบางร้านนี่อาจจะต้องราดข้าวถึงจะกินได้นะแต่อันนี้ ได้เลยอันนี้เดี๋ยวลองเนื้อหน่อย นุ่มมากขอ ลองแบบครบเครื่องหน่อย นุ่มมากๆครับคุณผู้ชมอยากตะโกนว่านุ่มมาก มาดูไส้พะโล้บ้างนะครับใครชอบกินไส้นี่ร้านนี้ให้แบบเต็มที่ไม่มีกั๊กเลยนะฮะเส้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับหั่นมาให้นะฮะคือในจานนี้ จะมีไส้พะโล้อยู่3เส้นเส้นละ20 บาท ชุดเล็กเนี่ยก็จะเป็น60 บาทใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณผู้ชมแบบเอ้ยฉันแค่อยากลองชิมไส้ สั่งเส้นเดียวเฮียก็ขายนะ20 บาทขายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าชอบกินแล้วสั่งแบบนี้ไปเลย ได้เยอะดีนะครับ โอ้โหเด็ดขาดมากทำไส้ได้ นุ่มมากนะครับเครื่องพะโล้นี่กลิ่นชัดมากเลยนะครับแล้วไม่มีกลิ่นของไส้ที่มันรุนแรงไม่มีเลยนะครับทำไส้เก่งมากสะอาดมากนะครับมาสั่งได้เลยนะครับคุณผู้ชมเด็ดจริงๆนะครับ มาต่อกันที่คากิบ้างนะครับนี่ คือให้มาเป็นถ้วยแบบนี้เลยนะครับฉ่ำๆนะฮะดูก็รู้เลยว่ามันเปื่อยมากเลยอ่ะก็จะได้มาขาหนึ่งเลยนะครับกีบหนึ่งเลยนะครับแบบนี้นะฮะ35 บาท อร่อยมากเลยอ่ะมันเปื่อยมากจริงๆนะครับ ใครที่ชอบกินขาหมูนะครับลองแวะมาได้นะครับถ้าผ่านมาทางอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอร่อยแล้วราคาไม่แพงนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะ สั่งข้าวขาหมูนี่จานละ40 บาทพิเศษ50นะฮะวันนี้ผู้สั่งเป็นข้าวขาหมูธรรมดาเนาะ40 บาทไส้ชุดหนึ่งเป็นชุดเล็ก60 บาทนะครับได้3เส้นแล้วก็จะมีสั่งคากิมาลองด้วยขาละ35 บาทวันนี้เนี่ยทั้งโต๊ะนี่135 บาทนะครับราคาน่ารักมากแล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยอยากให้มาลองชิมกันนะครับร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง3ทุ่มนะครับไม่มีวันหยุดแต่ว่าเดี๋ยวผู้จะฝากเบอร์ไว้ลองโทรมาก็ได้ว่าเอ้ยวันนี้หยุดไหมเผื่อเจอแจ็คพอตนะครับลองโทรมาถามดูก่อนมาไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับปักหมุดมาเลยขาหมูบ้านเฮียเจอแน่นอนนะครับ